โอ้ยกลัวคนด้วยนะ นี่ไผ่เนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่องของ Original on Tour เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาบรรยากาศเช้าๆนะครับ เพื่อมาทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ของพวกเรานะครับ
เราอยู่ที่ไหนบอกก่อน
ตอนนี้เราอยู่หาด แม่ลำพึงนะครับ เราจะไป walk-in กางเต็นท์นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า ซึ่งเราไม่สามารถจองได้นะครับ มันเต็มแล้ว วันนี้เรามาตอนนี้7:30นะครับ อุทยานเปิดประมาณ8 โมงนะครับ
4 4 16บวกค่ารถอีก30เป็น190ครับ
ค่ะ193
ฟ้าคิดยังไงวะตกเขาได้หรือเปล่าวะ
ไหนมาดิสิ
ผมคิดว่า
ไหนบอกได้เกรดสี่ไงเป็นช่างไฟไม่ใช่เหรอ
4 3 12ไง ตัวนี้ต้องรวมกับระบบ
ต่อกางเต็นท์นะครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตรงที่สำนักงานนะครับมีที่เขาเข้าแถวอยู่ครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ข้างหลังกี่คนครับข้างหลัง
ข้างหลัง2 คนค่ะ
90 บาทหารยังไงวะ
นะครับ เราไปติดต่อกางเต็นท์นะครับ ที่ทำการอุทยานแห่งชาตินะครับ ตอนนี้บรรยากาศยังเช้าๆอยู่ ตอนนี้ลิงยังไม่มา
อันนี้คือที่อยู่ของลิงนะคะ
อันนี้เขาทำใหม่นะครับ
แล้ว เราจะไปติดต่อกางเต็นท์ตรงนี้นะคะทุกคน
ไปเข้าไปเลย
เฮ้ยเอาบัตรประชาชนมาหรือเปล่า
ไม่ทันเลย ติดต่อตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวรอก่อนรอคิว ค่ะ
เดี๋ยวรอคิวก่อนนะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ เรามาจองสำเร็จแล้วนะครับ ได้3เต็นท์ คนละ30 บาทนะครับ ตอนนี้เราจะไปที่ลานกลางเต็นท์นะครับ ตอนเช้าใครให้เอารถลงไปอยู่นะครับ
อ้าวให้รถลงไปได้ใช่ไหมเย
ตอนเช้าเอารถลงไปขนของแล้วก็เอาขึ้นมา
้
นี่ไง
ครับเจ้าหน้าที่รอรับด้านล่างนะครับ
พี่เขาเรียกกันเนี่ย
เราจะประสานงานกันอยู่นะครับ ว่า เราจองเต็นท์ไหนมา
นู่นนู่นซ้าย อุ้ยเนี่ยถ้าตรงนี้เนี่ยโอเคเลยเนี่ยร่มดิ
นี่คนที่มาก่อนเราไงเขาเลือกตรงนี้
เนาะ
เบอร์ 4 5แล้วก็7พี่
สี่
เอาไปเข้าซองรอผมก่อนให้รถขยะออกมาก่อนเนาะ
อ๋อครับ โอเคขอบคุณครับ
แล้ว90ของเราอ่ะ
หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จนะครับ แดดร่มลมตกนะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆไปชมวิวนะครับ ตอนนี้คือ อันนี้คือรถที่ว่าเจ้าหน้าที่ไว้บริการนะครับ จะมีตลอดเวลานะครับ เป็นรถสองแถวของอุทยานนะครับ จะมีวิ่งขึ้นตลอดนะครับสำหรับใครที่ขึ้น ไปข้างบนหรือว่าลงมาที่จุดกลางเต็นท์นะครับ
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes life wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.
บรรยากาศก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินจุด ริมสันเขาไปที่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันอีกสักพักนะครับ เราจะไปเดินรอบเขากันนะครับ ไป พาเพื่อนไปดูดิ
ถึงแล้วศูนย์ศึกษาเส้นทางเขาแหลมหญ้านะคะ หมู่เกาะเสม็ด
ตัวนี้ เขาทำสะพานให้ใหม่นะครับ นี่นะครับ ป้าย สามารถวีลแชร์ไปได้แล้วนะครับ ตอนนี้ มีป้ายวีลแชร์ไปแล้วนะครับ ส่วนทางเข้านี้จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำสองฝั่งนะครับ สะดวกสบายนะครับ สะอาด อันนี้วีลแชร์น่าจะไปได้นะครับ เขาทำไว้ให้แล้ว สะพานน่าจะดีมากแล้ว เราจะพาเพื่อนเดินไปที่ แหลมเขาแหลม
จุดชมพระอาทิตย์ตกดิน
นู่นนะครับนู่นอีกฝั่งเขาลูกหนึ่ง ไกลเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดินง่ายหน่อย เจ้าหน้าที่เขา
ตอนเรามาเนาะก่อนหน้านี้ต้องเราปีนไปเองนะ
ใช่ตอนเรามาแต่ก่อนมันจะไปยังไม่สุดนะครับ
น้ำใสมากเลยค่ะ เห็นไหม
นี่นะครับบรรยากาศเหมือนในเกาะเลยครับ นี่เหมือนเกาะเลย พาเพื่อนเดินไปนะครับ ชมวิวสองข้างนะครับ ภูเขาแล้วก็ทะเลนะครับ
No, it's sleeping on a Sunday.
ช่วงนี้โควิดนะครับ คนก็ยังไม่ถือว่าเที่ยวเยอะ หรือว่าเป็นเพราะว่ามันจะมืดแล้วนะครับ เพราะว่าขอจำกัดกางเต็นท์แค่40 คนนะครับ เขาจะรับจอง 20 นะครับ แล้วก็มา walk-in หน้า อุทยานอีก 20 คนนะครับ
มีจุดชมวิวนะคะ
ทำให้เย็นแล้วคนก็เริ่มจะไม่มีแล้ว โดยเฉพาะพวกกางเต็นท์แล้วก็พวกพักใกล้ๆแถวนี้นะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่เขา ซ่อมแซมถนนทางเดินให้ใหม่นะครับ
สะดวกสบายเนอะ
เดินง่ายเลยแหละ แต่ก่อนเราต้องปีนหินนะครับ ปีนหินไปเรื่อยๆนี่เราจะไปปีนหินประมาณแถวนู้นนะครับ แล้วก็ทางก็จะ
อุ้ยเขาทำน่าจะทำเสร็จแล้วหรือเปล่า
ขึ้นขึ้นลงลง ตอนนี้ก็น่าจะได้ไกลสุดแล้ว เดินไปดูนะครับ ว่าจะสะพานนี้จะไปถึงไหนนะครับ อันนี้เรามาครั้งแรกเลยนะครับ หลังจากที่ว่า ปิดโควิดมาเป็นปีแล้วนะครับ
มีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วย
นี่ชิงช้าลิง
ทำไมต้องเป็นของลิงด้วยอ่ะ
<laughs> ลิงเยอะ โอ้ครับ อันนี้ภูเขานะครับ สองข้างทาง ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับ ลงไปเดินเล่นได้นะครับ ข้างล่าง มีชิงช้าให้นั่งนะ
ใช่ค่ะบรรยากาศชิลมากนะคะ สะพานนี้ก็สวยมาก
เจ้าหน้าที่ทำสะพานให้ใหม่เลยนะครับ ไว้ให้เราเดินนะครับ อย่างสะดวกสบาย เจ้าหน้าที่
เดินผ่านหลังยังได้เลยอ่ะ
ที่นี่บริการดีครับ เรามาที่นี่ก็ประมาณ 4-5 ครั้งแล้วนะครับ ตั้งแต่แรกๆอ่ะ ตอนนี้ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ดีครับ ตอนนี้จะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่จุดพัก พักหลบแดด ไปภารกิจ ตามหา
ตามหาพระอาทิตย์
แหลม ตามหาปลายเขา
สวยไหม
สวย นี่มีทางลงให้นะครับ ใครอยากไปนั่งเล่น
มาเดี๋ยวเพื่อนๆมา มา
ทะเลภูเขา ครบ
ครบจบที่เดียวนะคะ
สวยงามนะครับ ฝั่งนู้นเกาะเสม็ดเรานะครับ
ไป อันนี้น้ำไม่น่าจะขึ้นไปถึงนี้แล้วแหละ
น้ำกำลังมันอยู่ในช่วงลงแล้วขึ้นสุดแล้วนะครับ ตามที่เรานั่งดูตอนเที่ยงนะครับ น้ำมันขึ้นสุดแล้วครับ ตอนนี้วันนี้น้ำกำลังเริ่มลง อันนี้ฝั่งที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้นะครับ ไป
ไป
เดี๋ยวเราพาเพื่อนเดินไปจนถึงแหลมเขาเลยนะครับ ใครที่ยังไม่มาก็มาดูนะครับว่า มันจะเดินไปได้ถึงไหน มีอะไรบ้าง ใครอยากมาก็มาเที่ยวได้นะครับ ถ้าใครจะมากางเต็นท์ก็มาเช้าๆหน่อยหรือว่าจองไว้ล่วงหน้านะครับ วันละ20คนจอง แล้วก็ walk-in หน้า อุทยานอีก20
สวยแล้วเหรอ ทำไมคนอื่นต้องมีสายมันเยอะแยะ
นะเขาทำ สะพานให้เดินง่ายแล้ว
มีถ้ำหินด้วย
แต่ก่อนมันจะเป็นสะพานบันไดนะครับ ขึ้นลงตอนนี้ จะเป็นสะพานไม้ระนาบสามารถ เดินได้เหมือนทางเรียบเลยนะครับ นู่นเราจะไปแหลมๆนู่น เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูพระอาทิตย์นะครับ พระอาทิตย์ รับขอบฟ้า
เธอหลบพี่หน่อย
วันนี้วันเสาร์นะครับ เดือนพฤศจิกายน วันเสาร์ที่12ช่วงนี้ช่วงเข้าหน้าหนาวนะครับ
ไม่น่าจะมีตรงหินให้เดินแล้วหรือเปล่า
น่าจะสุดอยู่แต่ไม่ถึงนู่นหรอกแต่ถือว่า
อ๋อนี่ไงยังมีอยู่เนี่ย
แนะนำถ้าจะมากางเต็นท์ให้มาหน้าหนาวนะครับ เพราะตอนนี้อากาศร้อนหรือไม่ก็หาพัดลมมานะครับ กับสิ่งของอย่าวางไว้หลังรถหรือว่านอกเต็นท์นะครับ วันนี้เจ้าถิ่นเยอะนะครับ ลิงนะครับ มันจะเป็นทางเดินเลาะสันเขาไปเลยนะครับ เดินแบบมันแบบว่า เดินริมชายเขาไปเลยอ่ะ แต่ไม่ต้องปีนหินปีนอะไรให้ยุ่งยากนะครับ เขาทำสะพานไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว
แล้ววิวก็ดีมาก
ใช่ครับวิวสวยนะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ช่วยกันสร้างสะพานให้พวกเราได้เดินสบายๆ เมื่อเช้าเรามาตั้งแต่ก่อนอุทยานเปิดนะครับ
เราเคยมาถ่ายพรีเวดดิ้งตรงป่าหญ้าตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน
<laughs> นี่นะครับใครที่อยากถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ มาได้เลยสวยนะครับ ส่วนมากเขาจะมาถ่ายกันตรงนี้นะครับ เขาแหลมหญ้า อันนี้คนยังเยอะอยู่นะครับแต่ไม่ถือว่าเยอะมากก็ยังไม่ได้กลับกันนะครับ อันนี้เราจะพาเดินรอบไปจนว่า สุดเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้มาก็มาดูนะครับว่าตอนนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ สวยนะครับเหมาะกับการถ่ายรูปมาก
น้ำ ได้ยัง
จะหมดสะพานแล้วมั้งนี่เนาะ หลังจากนี้ไปก็ เป็นทางเดินเท้าธรรมดานะครับ ปีนสันเขาไปดู แหลมหญ้านะครับ
เราไปดูพระอาทิตย์ตก
เราจะไปรอดูพระอาทิตย์ตกฝั่ง ปลายแหลมเขานะครับ จะซ้ายหรือขวา
เราจะไปทางไหนอ่ะ
เราจะไปทางซ้าย
ขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวา
<laughs> ซ้าย เรายังไม่อยากปีนเขานะครับถ้าปีนขึ้นไปก็ประมาณนี้นะครับ ก็ สูงหน่อยชันหน่อยไปนี่แหละซ้ายนี่แหละ
ทางนี้เหรอ นี่แล้วก็จะมีอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณานะคะ
อันนี้คือไอ้ สาวน้อยแห่งทุ่งหญ้านะครับ <laughs> อันนี้ใกล้จะเป็นบ้าแล้วนะครับ
ก็สมมุติว่าเป็นสาวน้อยไง อุ้ยเธอมันแดดแล้วอ่ะ
ยังแดดอยู่ครับไปเดินไปหลบไปแดดตรงนั้นก็ได้ อันนี้ยังแดดอยู่นะครับ4 โมงเกือบ5 โมงแล้ว
ขอรูปสวยๆหน่อย สวยไหม
สวย
นี่ถ่ายอย่างเงี้ย
อันนี้ถึงด้านบนแล้วนะครับ พระอาทิตย์เราใกล้ตกทะเลแล้ว พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นไปดูวิวด้านบนอีกนะครับ ไป
ไป
นำทีมไปดิ
ไปอย่างเงี้ย
นี่คือเขาแหลม แล้วก็หญ้า
ย่า
อันนี้มีดอกหญ้าเต็มเลยอันนี้ภูเขานะครับ นี่ทะเล ไปขึ้นไปอีก คนยังเยอะอยู่นะครับ
ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
ขึ้นไปหาป้าย ตรงนี้จะเป็นชายเขานะครับ แล้วก็เป็นหน้าผาชันนิดนึงนะครับ มันไม่สามารถเดินไปได้นะครับ
ฮัลโหล
นี่ถึงแล้ว ดูวิวนะครับ รอบๆ
ตอนเช้าน้ำเริ่มลงแล้วนะคะ หน้าเต็นท์ของเรามีหน้าหาดด้วยนะคะ ถ้าน้ำลงจะมีหาด แต่น้ำที่นี่เล่นน้ำ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า หินเยอะ ว้าว สวยไหมคะ น้ำใสมาก ตอนเช้า โอเคค่ะ ทริปนี้เราจบกันแค่นี้นะคะ ไว้คลิปหน้ามา พาเพื่อนๆไปเที่ยวใหม่นะคะ ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิป ต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ